สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้พาพี่น้องมานานะคะ มา 3-4 วันแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ดูสภาพนะคะ นา น้ำคือกันเบิดพี่น้อง มาย้อนหยังพี่น้อง อัน ปุ่น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ ซูม 100 เท่า กับสิประมาณนี้ค่ะ ที่มันบ่แล้วนะ ตอนนี้ก็ไปเอารถไถมาดึงนะคะ เอาคูโบต้า M85 นะคะ ของญาติพี่น้องกันนี่แหละ M85 คันนี้ มาลากนะคะ อุ้ย ปูอย่าฝ่าไป เบิ่งกันนี่ จอดรถ จอดรถ จอดรถ
มันสิหาลงไปอยู่บ่รถใหญ่
ฮะ
รถใหญ่หาลงไปอยู่
เฮ้ย ลงไปกะจมเดี๋ยวนี้เลยวะ ก็สิโตมั้ง มันก็สิดึงทั้งทางบ่ สลิงมันยาวอยู่ ตายแล้วคนแบกสลิง แบกมัน วันนี้เพ่งเมื่อยเลยล่ะ
ให้อุ้ยมันลง
เออ บ่ลงไปเด้อ หน้าไผหน้ามัน
หน้าไผหน้ามันว่าสิว่า
เฮาสิอยู่ทั้งทางนี่แหละ
อุ้ยลงเลยอุ้ย ขึ้นแท้
เกตใหม่เนาะ ดันหน้านี่เป็นหน้าหลอกเนาะพี่น้อง อบต. ฟ้าวแล้วค่ะ ฟ้าวสิไปขับรถพ่วงอะนะ ลาได้ประมาณ โอ้ หยุดงานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ แล้วบ่ทันได้แล้วงานอยู่ เดี๋ยวหน้าอยู่ หน้าสองสามหม่อง สิคุ้มเฮ็ดได้มาแล้ว สิไปแล่นงานนะ มันบ่แล้วติ มันเฮ็ดยากปะนี่ ช่วงนี้ใช้รถก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เครื่องจักรกล
ตัดแจ้งขาดเอาเลยบ่ดีกว่าบ่วะ บ่เบากว่าบ่วะ เรื่องนี้เนี่ย ตัดแจ้งมันขาด ก็ต้องปั่นนะ ตัวใด ที่ว่าเอาขาดใส่ยาวๆ แล้วแล่นไปเลยนะ
มันบ่ค่อยเลยเด้อ
ปูเสร็จแบบว่าลูบอ่อนนะ
มันหนาสิบ่ติดแหม คือมันได้แล่นไปเลย มันบ่ได้ มันบ่หนัก
ลอตเตอรี่มันดีกว่าเด้ ลอตเตอรี่มันถีบรถดิ
ฮะ
มันถีบรถดิ
มันขี่รถอยู่มันหนา
บ่ ตัวนี้มันปรับดินใหม่เด้ มันก็เล่น แต่ต้นนั้นเห็นบ่ ปั่นใส่น้ำมันเป็นหยัง ตัวของหลานเห็นบ่ นั่นแหละ
มันเป็นน้ำข้น เป็นน้ำข้น
เอ้ย อย่าปาก
นี่แหละเขียวสลิงยาวกว่ามัน
เอาอยู่มาไก่ข้า
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องโอ้ยเขาสิไปอยู่มุมใดวะ สลิงแห่งแต่ยาวน้ำอันตรายเด้อค่ะนี่ อันไปดมทับกันนี่ ฮ่า ขึ้นแล้ว มึงแต่สลิงกับพ่อพี่น้องเอ้ย เงาคัก บ่ไปลากบักต้นบ่ เฮีย บ่ไปดึงบักต้นบ่ เดี๋ยวพาไปติดตามอีกที่หนึ่งค่ะรถขนมัน หมู่ทีมงานน้องๆนี่แหละค่ะพี่น้องกันเนี่ยแหละ จมค่ะ ว่าเกือบล่มอ่ะ เอา เอาจับเบิ่งความยาวพุ่น สลิง พอ เฮ็ดยากคัก น้ำมันกระแพงเฮ็ดกันยากเอ้ยเกิดมันเป็นชาวนานี่ ไปทางมันสิบ่จมอีกบ่นั่น ก็เอาไปวะ มันก็บ่ทันขึ้นเด้ล่ะ จะให้จมอีกเด้อ บ่มาอีกเด้อวันนี้ หมักน้ำมันจักสองมื้อก็หว่านได้แล้ว หว่านตม เฮียขับไปวะ เจ้าของรถก็บ่อยู่ค่ะ เจ้าของรถมันไปขุดมัน พาคนงานไปตัดต้นมัน ยาย ฮะ กะสิไปนี่แหละ
จมไม่เดียว
เดี๋ยวไปแล้วค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดี